มีวัตถุมงคลชุดนี้ไว้นะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะเป็นเครื่อง เป็นของประจำตัวท่านว่าฝ่าจะได้มาเนี่ยต้องไปเข้าแถวต้องไปตากแดดแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวร้อนรับพลังจากสุริยเทพนะ ครับแดดก็จะเผาไหม้ความยากความจนความทุกข์ความร้อนเสนียดจังไรให้มาลายหายสิ้นนะมวลสารไม่ต้องพูดถึงเลยนะ สุดยอดของมวลสารครับผงไม้ มงคลต่างๆผงไม้ตะเคียนพญางิ้วดำแล้วก็ผงที่เป็นมงคลต่างๆนะฮะเป็นผงจากเหล็กไหลดำเหล็กไหลขาวหรือจะเป็นสะเก็ดดาวนะฮะหรืออุลกมณีหรือเป็นผงธูป เป็นผง พระเก่าของหลวงปู่หนุนนะฮะอาจารย์อุดมทรัพย์ได้มอบมาฮะคือดวงเศรษฐีปนใส่ลงไปนะฮะครับอันนี้ถือว่าสุดยอดสุดๆเลยนะครับ ครับก็ท่านไม่ต้องกลัวร้อนนะครับรับพลังพร้อมๆมาเลยพลังจากสุริยเทพท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะ ครับอธิษฐานครับนี่คือข้างบนนะเดี๋ยวถึงเวลาพิธีแล้วขอทุกท่านร่วมพิธีเกจิอาจารย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารูปนะท่านจะจำคำผมได้เลยนะแดดร้อน เดี๋ยวจะมีลมมาลมคือสัญลักษณ์ของพญาราหูของท้าวเวสสุวรรณจะหอบเอาความมั่งคั่งความร่ำรวยเอาทรัพย์สินเงินทองมาให้ทุกท่านเลยนะ
พระทุกองค์จะอยู่ในซีลแบบนี้นะครับ ใครแกะมา เจอเนื้อสีเงิน เอามาแลกเงินสามร้อย ใครแกะมาเจอสีเงินนะครับเอามาแลกเป็นเงินสามร้อยนะใครแกะมาเจอทองคำมารับเงินหนึ่งแสน รับตรงนี้เลยรับกับผมแสนหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะทองคำใส่ตรงนี้ให้เห็น นะครับ
หลวงปู่หมุน กลางร่มบุญคุ้ม คนทั่วถิ่นเทระห้า แผ่นดินหนึ่งบ่มีสองครองพุทธคุณ ยามท้อยามสู้อธิษฐานถึงปู่แล้วลูกใจ อุ่น รุ่งเรืองในเรื่องที่ลุ้นพรหลวงปู่หมุนช่วยค้ำคูณให้ ยะจงได้ยะจงมีคำที่ปู่สอนลูกจำขึ้นใจไหว้วอนก่อนคำขอพรใดๆ ผ่านวัดบ้านจานวัดป่าน้องลมและซับหลัง ใหญ่เจอหอยลูกอมพระ